โอ้โห ขับรถตอนกลางคืนมันจ้าแสบตาซะเหลือเกินสำหรับหน้าจอ มีวิธีดังนี้ มีลูกค้าถามว่า ขับรถตอนกลางคืนทำไมหน้าจอแสดงผลมันแสบตาทำให้ดูแผนที่ไม่ถนัดเลย มีวิธีแก้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยเข้าไปที่ตั้งค่าแบบนี้นะคะ รูปเฟืองแบบนี้ลูกค้า touch screen ไปเลยจิ้มไป จะเป็นทั่วไปเสียงแสดงผลให้กดแสดงผล ตึ๊ด จะขึ้นในส่วนของความสว่าง แล้วก็รูปแบบของแสงหน้าจอ รูปแบบมี 3 แบบด้วยกันคืออัตโนมัติ กลางวัน แล้วก็กลางคืน ส่วนด้านบนจะเป็นเลขตัวระดับเลเวลของความสว่างนั้น เช่นแพรปรับที่โหมดกลางคืน เรารู้สึกว่า สายตาเรามันแบบยังดูมืดไป เราสามารถปรับเฉดความสว่างขึ้นมาได้ นี่เลยสูงสุดถึง 20 เฉดด้วยกัน หรือว่าขับตอนกลางวัน อ่ะ รู้สึกว่ายังสว่างไปก็สามารถลดเลเวลลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ หรือว่าเป็นอัตโนมัติเลย setting นี่ อันนี้หมายความว่าเขาจะปรับโดยที่ถ้าเวลาเป็นกลางวันก็จะปรับในส่วนของโหมดกลางวัน ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะอยู่ในโหมดของกลางคืนนั่นเอง ข้างบนก็ปรับ เวลความสว่างตามเฉดที่ลูกค้าชอบได้เลย แค่นี้เอง หมดปัญหาเรื่องการแสบตาในการมองแผนที่ของหน้าจอ XL7 ของเรานะคะ มีลูกค้าไปซื้อเซลล์ที่ซื้อไม่บอกไม่อธิบาย หรือว่านู่นนี่นั่น ลืมหรือว่า ทักไปไม่บริการการขาย ปัญหานี้จะหมดไปนะคะ ถ้าซื้อกับเซลล์แพรรับประกันว่าบริการทั้งก่อนการขายและหลังการขาย ปัญหาทุกปัญหาแพร จัดให้หาทางแก้ไขให้ได้ สนใจ รถซูซูกิทุกรุ่นทักหาเซลล์แพรนะคะ 0917657786 นะคะ เมมเบอร์ขึ้นไลน์โทรมานะคะ เซลล์มีตัวตนจริงๆ ซื้อ ตรงไปตรงมาตรงตามเงื่อนไขนะคะ ทักมาซื้อกับแพรนะคะ